ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในกิจการอัครสาวกที่พวกเรารำพึงมาจนถึงเวลานี้ เราก็เห็น การพัฒนาความคิดที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นในพระศาสนาจักร จนเป็นธรรมประเพณีในรุ่นแรกนั้นจนถึงทุกวันนี้หลายอย่างเราก็ยังใช้อยู่นะครับ นักบุญเปโตรได้บอกกับ กลุ่มผู้มีความเชื่อในกิจการอัครสาวกบทที่สิบห้านั้นบอกว่า พวกเราเชื่อ และพวกและ ได้รับความรอดก็อาศัย พระหฤทัยสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น ฉะนั้นพระหฤทัยสถานของพระองค์ที่อยู่ในบุคคลหนึ่งที่ติดต่อกับพระองค์นั้น ก็จะเป็นพระหฤทัยสถานที่ได้รับจากองค์พระเยซูเจ้าเพื่อความ เจริญเติบโตของ ชีวิตฝ่ายจิตเป็นต้นของพวกเราแต่ละคนนะครับ ถ้าหากว่าปราศจากพระหฤทัยสถาน ปราศจากความช่วยเหลือของพระเป็นเจ้าแล้ว เราจะทำดีอะไรไม่ได้อย่างที่พระเยซูเจ้าได้เคยบอกไว้นะครับ ก็มี เรื่องที่นักเขียนคนหนึ่งได้เขียนเรื่อง ของ เอ่อ นักแสดงคนหนึ่งที่บอกว่า เขา ถูก ตัดสินในการที่จะต้องให้ไปทำงาน ในสมัยโซเวียตนะฮะเป็นพวกที่จะต้อง เวลาที่ทำอะไรผิดเนี่ยก็จะถูกตัดสินให้ไปอยู่ในแดนไซบีเรีย แล้วก็ ทำงานแบบ ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาอีกหนึ่งอาหารก็ให้น้อย งานก็ให้เยอะ ความเป็นอยู่ก็เหมือนกับสัตว์มากกว่ากับคนนี่นะครับรู้สึกว่ามนุษย์เราเนี่ย ได้เล่นงานกันเองจนทำให้สัตว์เนี่ยมันอายที่เห็นมนุษย์กระทำต่อมนุษย์ด้วยกันแบบไม่เมตตาปราณีแล้วก็ยังมีการสมน้ำหน้าอีกฉะนั้นตัวละครในเรื่องนี้ก็ชื่อมิตยานี่นะครับ ก็บอกกับทุกคนว่า ผมจะทำงาน ในไซบีเรีย ในเหมืองแร่ในไซบีเรียตลอดยี่สิบปี มันจะเป็นไรไป ถ้าหากว่า มันไม่ ทำให้ผมได้กลัว เพราะก่อนนี้ ผมกลัวแต่อย่างเดียวว่า สิ่งที่ มันอยู่ในจิตใจของผมเนี่ย มันจะออกจากผมไปทำให้ผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเดินทางอย่างไร แต่นี้เมื่อ พระหฤทัยของพระอยู่ในใจของผมแล้วเนี่ย บอกผมให้ทำสิ่งที่ถูกต้อง มีอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด เนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งที่ เกิดขึ้นใน โลกของเราปัจจุบันนี้เหมือนกัน ก็คือ คนที่มีมโนธรรมนั้น จะยับยั้ง ที่จะไม่ทำผิด แม้ว่าจะถูกลงโทษก็ตาม แต่สำหรับคนที่ ประจบประแจง จะเป็นทางการเมืองจะเป็นทางการบ้านจะเป็นทางครอบครัวจะเป็นในสังคมของเรานี่นะครับ ถ้ามีการประจบประแจงเพื่อจะได้ตำแหน่งการงานหรือว่า ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นการทรยศต่อมโนธรรมของตนเองแล้วนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะว่า สิ่งที่จะทำให้เราไปสวรรค์ได้นี่ก็คือ มโนธรรมและมโนธรรมนี้ มันจะทรยศไม่ได้มันจะพูดเป็นอย่างอื่นไม่ได้มันจะบอกขาวหรือดำมันจะบอกว่านี่ถูกนี่ผิดมันจะบอกว่านี่ดีนี่ชั่วมันไม่ใช่บอกว่าโอ้กลางกลางอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ บรรดาครสาวก ก็ดิ้นรนต่อสู้ทำเพื่อ ให้มโนธรรมของเขานั้น ได้รับการพัฒนา จากพระเป็นเจ้าและเขาก็มีความสุขในเมื่อที่เขาจะต้องตัดสินอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ฉะนั้นพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าบอกว่าใครที่นอบนอบต่อบัญญัติของเราพวกเขาก็จะอยู่ในความรักของเรา นี่ต่างหากที่ ทำให้พวกเรามาถามตนเองว่า เราอยู่ในความรักของพระเยซูเจ้าหรือเปล่า ถ้าเราไม่อยู่ก็เพราะว่าเราไม่ได้ถือบัญญัติของพระองค์ใช่ไหม ความจริงแล้วกฎหมายบางครั้ง มันก็เป็นเหมือนกับ ประตัก ที่ใช้ตีวัวนี่นะครับสมัยก่อนนี่นะครับที่ ผลักดันให้พวกเรา เดินข้างหน้าไป แล้วก็ จะเป็นเข็มทิศแห่งความรัก ที่ว่าถ้าเรามีเข็มทิศนี้แล้วเราจะไม่หลงทิศหลงทาง มันเป็นประตักแห่งความรักของพระเป็นเจ้าที่ พยายามกระตุ้นเราให้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เมื่อเราขี้เกียจเมื่อเรารู้สึกเบื่อหน่ายเมื่อเรา คล้ายๆกับจะแช่เย็นแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีประตักของพระเป็นเจ้าบ้างที่ช่วยให้พวกเรารู้ว่าเออมันต้องเดินหน้าแล้วนะ มันเป็นการเรียกร้องของความรักนั่นเอง เราก็จะเห็น ในสังคมของเราก็มีการฉลองโน่นฉลองนี่อยู่ตลอดเวลามันเป็นคล้ายๆกับ ตั้งขึ้นมาเพื่อจะได้ กระตุ้นพวกเรา ให้ สนอง สิ่งที่มันขาดไปในสังคมอย่างเช่นวันแม่อย่างเนี้ย เขาจัดวันแม่ขึ้นมาก็เพื่อว่า พวกเราจะได้มองดูบทบาทของพวกเราที่ยังมีแม่อยู่เนี่ยเราก็ทำต่อแม่อย่างไร เราดูแลเอาใจใส่ท่านมากน้อยเพียงใด ช่วยเหลือท่านบ้างไหม ซึ่งในสังคมปัจจุบันนี้รู้สึกว่าลูกๆเนี่ย ต้องการอิสระมากและจะกลับมาเมื่อได้ผลประโยชน์หรือเปล่า อย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เมื่อตั้งขึ้นมาแล้ว ก็เพื่อจะผลักดันให้ลูกๆทั้งหลายตอบสนองความรักที่พ่อแม่ควรจะมี จริงไหมครับ ฉะนั้นก็กฎหมายของพระเป็นเจ้าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเข็มทิศ ที่ช่วยพวกเราในการเดินทางไปสู่เป้าหมายที่ที่ดีงาม ที่มันทำมันเป็นเข็มทิศก็เพราะว่า เมื่อเราเปิดใจ ต่อองค์พระจิตเจ้าแล้ว เราก็จะได้รับเสียงบอก ของพระองค์ที่บอกว่าลูกเอ้ย สิ่งนี้มันไม่ถูกต้องแล้วนะ สิ่งนี้มันถูกต้องลูกควรทำสิ่งไม่ถูกต้องลูกก็ควรจะละควรจะทิ้งไป แต่ถามกันหน่อยเถอะว่าพวกเรามีเวลาที่จะฟังเสียงของพระองค์หรือเปล่า หลายครั้งพวกเราก็บอกเราไม่มีเวลา แต่เมื่อมีเวลาเราก็ไปทำอย่างอื่นซะอย่างเช่นฟัง เพลงหรือว่าดูโทรทัศน์ไป จน บางทีลืมซะว่าเข็มทิศที่บอกเราให้ควรทำอะไรนั้นเราไม่ค่อยจะได้ได้สำนึกเลย นะครับ ฉะนั้นในวันนี้ซึ่งเราฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าที่บอกว่า ถ้า ท่าน นอบนอบต่อบัญญัติของเรา ท่านก็จะคงอยู่ในความรักของเราก็ขอให้พวกเราพี่น้องคริสตชน อย่าได้ท้อแท้ในการที่จะถือตามบัญญัติ ซึ่ง บัญญัติของเราก็ยังน้อยอยู่ ถ้าบัญญัติของชาวยิวนั้นหกร้อยสิบสามข้อก็มากหน่อยมากไป ส่วนของพวกเรามีสิบข้อ และพระเยซูเจ้าเมื่อสรุปแล้วก็บอกว่า มันก็มีแค่สองข้อนั้นแหละ คือปฏิบัติต่อพระอย่างไรปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไร ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องได้มีความสุขในการที่ถือตามพระบัญญัติของพระเป็นเจ้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์